หนึ่งนาทีกับวิธีการดูเหรียญกนกข้างหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดขนอนเหนือไปครับ จุดแรกนะครับ สิ่งที่ต้องจำให้ได้เลยก็คือใบหน้าของท่านนะครับ ใบหน้าของท่านเนี่ยจะแกะได้คมและลึกนะครับ และเน้นไปที่ดวงตา ดวงตาของท่านเนี่ยนะครับ จะแกะได้คมและลึกมากๆ และในส่วนของจมูกและปากจะมีร่องรอยของการแกะบล็อกนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านพลิกหลังนะครับ ตรงโซนนี้จะมีสี่ส่วนสำคัญที่อยากให้ดูนะครับ จุดแรกนะครับจะเป็นร่องรอยของการตะไบนะครับ มักจะเฉียงลงแบบนี้คมๆทุกเหรียญ และจุดที่สองนั้นจะมีขีดคมๆอยู่ที่บนนาค ส่วนสามและสี่จะมีติ่งขีดคมๆอยู่ในยันนะและยันตัวนี้นะครับจำแม่นๆ เทียบกันสามเหรียญจะเห็นได้ชัดว่ามีทั้งสามเหรียญนะครับ จุดต่อมานะครับให้ขึ้นไปที่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดนะครับผม เพราะว่าลักษณะการตัดและเชฟการตัดเนี่ยจะเหมือนกันทุกเหรียญ แล้วก็ปิ้นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ มีตารางมาคอสอยู่ใต้หูเป็นประจำอ่ะ นี่แหละครับ ทั้งสามเหรียญเอามาเรียงกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของตัวตัดนะครับ อันนี้จะเป็นโซนขวามือเรานะครับ ซ้ายมือหลวงพ่อ ลักษณะการตัดจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ฉีกแต่เรียบไม่ค่อยเห็นฟันตัดจะมีแง่งอยู่ตรงนี้ ลองกดบันทึกไว้ดูครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ตายจุดตายหงายท้องนะครับผม ตัวตัดแง่งนี้จะอยู่ใต้กระหนกด้านซ้ายมือเรานะครับ พลิกมาปุ๊บจะเจอเลยนะครับ แง่งสำคัญตรงนี้ ถ้าเจอแบบนี้นะ ควักแบงค์เทาให้พ่อค้าได้เลย และถ้าใครอยากปล่อยนะครับ สามารถส่งรูปมาทางตอตอนะครับ แล้วก็เส้นทางทางหน้าช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ